PJ MOTOR สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับผมสำหรับวิธีการยื่นเอกสารหรือว่าลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับผมว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาอยู่กับพี่ดานะครับคนที่ได้เจอกับลูกค้าที่ค่อนข้างเยอะที่สุดนะครับผมวันนี้เราจะมาแยกประเภทกันก่อนนะครับผมว่าการติดประวัติเครดิตเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมยกตัวอย่างนะครับก็จะมีเป็นพวกบัตรเครดิตแท็กซิ่งนะครับคืนรถคนค้ำนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันดับแรกก่อนนะครับผมเรื่องการติดประวัติเครดิตเนาะสำหรับลูกค้านะครับผมที่ มีติดประวัติเครดิตแล้วจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
กรณีที่ลูกค้าติดเครดิตเครดิตในที่นี้คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรเครดิต
อืมอืม
เงินสด หรือเรื่องของผ่อนสินค้าอะไรต่างๆนะคะเนาะก็จะมีลูกค้าหลายๆคนอาจจะเป็นในในส่วนของความล่าช้าหรือการล่าช้าของบัตรเครดิตหรือยอดหนี้ค้างสะสมอะไรพวกนี้
ยอดหนี้ที่ อ๋อยอดยอดหนี้ค้างสะสมว่าสูงประมาณเท่าไหร่
อ่ะฮะ อ่ะฮะก็จะมี
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ลูกค้าบางคนอาจจะเป็นคิดว่าตัวเองน่ะมีติดบัตรเครดิตซึ่งที่จริงแล้วลูกค้าจ่ายอยู่นะคะ
แต่ว่าอาจจะมีล่าช้าบ้าง
ใช่ค่ะมีมีล่าช้าแล้วมองว่าตัวเองติดบัตรเครดิตติด ล่าช้าแต่ว่าที่จริงแล้วถ้าถ้ามามุมมองของ เรื่องของการออกรถของเรา
ครับผม
คือยังสามารถออกได้อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเพียงแค่ว่าเรื่องของเอกสารในการที่จะทำให้เราผ่านหรือออกง่ายขึ้นก็จะมีหลักฐานใบปิดยอดตรงนี้นะคะมายืนยันกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ว่าลูกค้าไปปิดยอดมาแล้วหรือไม่ก็อาจจะเป็นลูกค้าบางท่านอาจจะมีล่าช้าแล้ว
ครับ
จ่ายต่อเนื่องไปอยู่ค่ะแต่ว่า
มีล่าช้าบ้าง
มีมีล่าช้ามีล่าช้าแล้ว ก็คืออาจจะมีการโดนปรับดาวนะคะในลักษณะนี้
อืม
จากที่เราเคยคุยกันไว้กับทางร้านว่าเป็นเงื่อนไขโปรฟรีดาว
ครับ โปรฟรีดาว
อือฮึ
ก็จะไม่ได้ในส่วนนี้
ใช่ค่ะก็ให้ลูกค้าเตรียม อาจจะมีเรื่องของยอดเงินวางเงินดาวเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อย
ครับ สำหรับลูกค้าที่ติดบัตรเครดิตนะครับผมต้องแจ้งอย่างนี้ว่ายังสามารถออกได้ปกติเพียงแค่ลูกค้าได้เพิ่มเอกสารเพิ่มเติมเข้ามานอกจากตัวทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเนาะก็จะมีใบปิดยอดตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ลูกค้าเตรียมตัวเรื่องเงินดาวนะครับสามารถสอบถามได้ว่าดาวเพิ่มเติมที่เท่าไหร่เพราะว่าของทางร้านเนี่ย
อือฮึ ใบปิด ค่ะ
บางรุ่นเนาะก็จะมี gift voucher ให้ในส่วนนี้
ใช่ค่ะ
สามารถนำมาเป็นเงินดาวได้แต่ว่าถ้าไฟแนนซ์เขามีการปรับดาวเพิ่มเติมในส่วนนี้ลูกค้าก็จะอาจจะได้จ่ายเพิ่มเติม
ใช่ค่ะได้จ่ายเพิ่มเติมบางส่วนแค่นั้นแหละค่ะ
ครับผม โอเคครับถ้าอย่างนั้นก็
อ่าฮะ
เครดิตถัดไปนะครับที่จะพูดคุยกันก็คือจะเป็นเกี่ยวกับแท็กซิ่งอันนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับเพราะว่าเห็นลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยถามเข้ามา
ในส่วนของการติดแท็กซิ่งของตรงนี้นะคะก็จะมีเรื่องของลูกค้าบางคนอาจจะยื่นเช็คข้อมูลเครดิตตัวเองผ่านโทรศัพท์ออนไลน์เพราะว่าช่วงนี้การออนไลน์ค่อนข้างเยอะเนาะลูกค้าบางคนไม่รู้ว่าตัวเองเข้าไปสมัครผ่านแอปมือถือออนไลน์โดยที่แบบ
ครับ อืม
ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองสมัครตัวนี้ไปแล้ว
แค่ใส่เลขบัตรประชาชนเพื่อเช็ค
ใช่ค่ะอือฮะ
ก็ก็ขึ้นแล้วขึ้นว่าเราเช็คแล้ว
จะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้หนึ่งแหละทีนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อยื่น
อ๋อ ยื่นเอกสารออกรถ
เอกสารตามที่มีมีมีพนักงานแบบ
อ๋อ
เขาเข้ามาให้ เขามาบริการถึงที่นะคะ
อืม
ซึ่ง ยื่นไปแล้วลูกค้าบางคนอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องหรืออะไรยังไงก็เฉยไปเลยก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองยื่น
ครับตัวนั้นก็เป็นการเช็คประวัติเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้กี่กี่ครั้งต่อเดือนถึงจะติดติดแท็กซิ่ง
สามครั้งต่อเดือนนะคะกรณีที่ลูกค้ายื่นสามครั้งต่อเดือนไปแล้วแต่ถ้าถามว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นในลักษณะนี้แล้วยังสามารถออกได้ไหมอันนี้ก็ออกได้ค่ะแต่ว่าต้องรอระยะเวลาด้วยหรือไม่ก็
ครับ
จะต้องมีการปรับดาวเพิ่มดาวขึ้น
ที่ค่อนข้างสูงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วเคสตัวอย่างนะครับก็คือของทางร้านเนี่ยเมื่อเช้ามีเคสของลูกค้าที่ติดแท็กซิ่งเนี่ยแหละเข้ามาตัวนี้มีมีดาวอะไรยังไงบ้างครับครับผม
ลูกค้าโดนปรับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลูกค้าก็รับรถปกติเนาะ
รับรับรถรับเงื่อนไข
เพราะว่าลูกค้าได้เตรียมตัวมาแล้ว
ลูกค้า ใช่ลูกค้าทราบว่าข้อมูลหรือเครดิตตัวเอง ติดตรงนี้อยู่แล้ว
ครับผม
ลูกค้ารับเงื่อนไขค่ะ
แล้วเอกสารที่ใช้ล่ะครับตัวนี้มีมีเพิ่มขึ้นมาเหมือนบัตรเครดิตไหม
อ่าไม่ค่ะก็จะมีเรื่องแค่ในส่วนของทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแค่นั้นแหละค่ะ
โอเคครับผม
พื้นฐาน
ถ้าอย่างนั้นก็คนที่ติดแท็กซิ่งนะครับก็ถ้าลูกค้ารอได้ก็ให้รอไปก่อนประมาณ สามถึงหก เดือนแต่ว่าถ้าลูกค้ามีอยากรีบใช้รถอะไรแบบนี้อาจจะต้องได้ดาวเพิ่มเติมนะครับเอกสารก็ทั่วไปเลยต่อมานะครับผมเกี่ยวกับการคืนรถอันนี้จะเป็นเครดิตยอดฮิตเนาะที่ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามก็คือค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยการคืนรถเนี่ยยังยังสามารถออกได้ไหมครับ
ใช่ค่ะจ่ายเงินดาวเพิ่มเติม อือฮึ ออกได้ค่ะต้องกล่าวถึงก่อนว่ากรณีคืนรถลูกค้าหลายๆคนจะมีช่วงที่โควิด
อืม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 
กันเข้ามาช่วงระลอกหนึ่ง
ครับ
เข้าไปแล้วแล้วทีนี้เหมือนกับเรื่องของ ค่าใช้จ่ายไม่พอในการใช้จ่ายแล้วทำให้ลูกค้าจำเป็นต้องคืนรถซึ่งทีนี้พอมาช่วงนี้ลูกค้าสามารถบริหาร การเงินของตัวเองได้แล้ว
กลับมาฟื้นฟูเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ค่ะก็ สามารถนำเอกสารหรือหลักฐานในการปิด
อันนี้ต้องมีใบปิดเหมือนบัตรเครดิตอ๋อต้องมีใบปิดเหมือนบัตรเครดิต
ใช่ค่ะ มีการ ลูกค้าคืนรถไปแล้วทีนี้นะกรณีที่เขามีเอกสารหรือหลักฐานการ จ่ายส่วนต่างเพิ่มเติมเข้ามาอันนี้ให้ลูกค้านำหลักฐานเอกสารตรงนี้นะคะเข้ามาประกอบในส่วนของการยื่นเอกสารด้วยกรณีที่จะออกรถ
ครับ อืมโอเค ครับแล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับลูกค้าคืนรถนะครับการคืนรถกับการยึดรถจะไม่เหมือนกันนะครับการคืนก็คือเรารู้ตัวเราแล้วว่าผ่อนไม่ไหว
อือฮึ ใช่ค่ะ
ก็คืนให้ไฟแนนซ์ไปแต่ว่าการยึดรถเนี่ยจะเป็นการชำระไม่ตรงงวดเนาะแล้วทิ้งระยะเวลานานไฟแนนซ์ก็จะมายึดรถ
อือฮึ ใช่ค่ะ
โอเคครับผม แล้วอันนี้ต้องได้ใช้คนค้ำได้เอกสารอะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าใช้แค่ใบปิดอย่างเดียวเลย
ใบปิดมีใช้แค่ในส่วนเอกสารนะคะจะมีใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้านเหมือนเดิมแล้วก็ใบปิดเพิ่มเติมเข้ามาแค่นั้นละค่ะแล้วก็จะมี
อืม ครับ ตัวนี้ได้ได้ดาวไหม
เพิ่มดาวแน่นอนค่ะ
อ๋อ ได้เพิ่มดาว
อันนี้ขาดไม่ได้สี่รายการนี้ขาดไม่ได้เลยตอนนี้
ครับผม ครับผมงั้นต่อมานะครับเครดิตที่ลูกค้าถามเข้ามาอันนี้ค่อนข้างน้อยแต่ก็พอเจอบ้างก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนค้ำประกันนะครับคนค้ำประกันเนี่ย ถ้าอย่างเช่นผมค้ำให้พี่ดา
อือฮึ
แล้ว พี่ดาคืนรถไปผมอยากออกรถ ผมสามารถออกได้ไหม
ถ้าถามว่าออกได้ไหมออกได้ค่ะแต่ทีนี้ ก็ต้องแจ้งก่อนว่า
ครับ
คืนกับ
อ๋อคืนกับค่ายไหนคืนกับไฟแนนซ์ไหน
ใช่ ค่ะคือมาที่
แสดง
พี เจ น่ะคือเราสามารถหาแนวทางหรือหาช่องทางให้ลูกค้าออกรถได้อันนี้ไม่ต้องกังวล
อ๋อ ครับผมก็คือจะจะมีไฟแนนซ์คอยรับรองอยู่
ใช่ค่ะ
ครับผมถ้าติดสีเขียวก็ไปยื่นสีแดง
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือในกรณีคนค้ำ
อือฮึ
จะไม่สามารถที่จะยื่นกับสีเขียวเหมือนเดิมได้แล้ว
เพราะว่ามีข้อมูล
โอเค
หลักๆของลูกค้าที่ติดอยู่กับสีนี้อยู่
ครับผมอันนี้ก็คือในกรณีที่ติดค้ำนะครับแล้วเอกสารล่ะครับ
อือฮึ เอกสารก็ใช้เหมือนกันเลยค่ะ
บัตรประชาชนทะเบียนบ้านเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนค้ำเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ได้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับผมเพราะว่า เครดิตเราไม่ได้คืนเนาะเราเป็นแค่คนค้ำแต่ว่าจะติดเฉพาะกับธนาคารนั้น
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเราเราไปยื่นอีกที่หนึ่งแล้ว
ๆครับผมแล้วพี่ดาแนะนำลูกค้ายังไงบ้างครับสำหรับคนที่ติดประวัติแบบนี้ติดบัตรติดคืนรถติดแท็กซิ่งอะไรแบบนี้ต้องต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับรวมๆเลย
หนึ่งบัตรประชาชนสอง
ทะเบียนบ้าน
ในส่วนของทะเบียนบ้านสามใบปิดยอด
อืม
สี่ยอดเงินเพิ่มเติมที่ต้องมีการปรับดาวเพิ่มขึ้น
เงินดาว ครับผม สำหรับลูกค้าที่มีติดประวัติเข้ามาแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ถ้าลูกค้าอยากลองเช็คดูเนาะตอนนี้มันก็จะมีแอปพลิเคชันที่สามารถเช็คได้ก็จะเป็นแอปของทางรัฐ
อือฮึ
นะครับที่สามารถตรวจสอบ เอ็น ซี บี มันก็จะขึ้นว่าลูกค้ามีกี่บัญชีแล้วปิดกี่บัญชีแล้วหรือว่ามีติดกี่บัญชีอันนี้ก็อย่าเช็คบ่อยนะครับ
อ่าฮะมีมีผลเหมือนกันค่ะ
อันนี้ อันนี้ก็ขึ้นบูโรไหมครับขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นแท็กซิ่งไหม
ขึ้น ใช่ค่ะขึ้นเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับผม
เพราะมันลิงก์หากันหมดอยู่แล้ว
ถ้าลูกค้ายังไม่มั่นใจนะครับว่าติดประมาณนี้แล้วออกได้ไหมอันนี้ทักเข้ามาสอบถามที่เพจได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับผม
ทางเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการและก็ให้คำปรึกษาแนะนำในการออกรถอยู่แล้ว
ถ้าลูกค้าติดประวัติเครดิตหรือว่าสงสัยว่าตัวเองติดนะครับผมก็ทักเข้ามาสอบถามทางแฟนเพจ Facebook ของ PJ Motor ของ Lambretta PJ Motor หรือว่าทาง ไลน์ แอด แอท พี เจ Motor นะครับครับสำหรับลูกค้านะครับผมที่สนใจที่จะออกรถหรือว่าคิดว่าตัวเองมีติดประวัติหรือว่ามีคำถามอย่างอื่นอยู่นะครับอยากให้ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามทาง PJ Motor ได้ทุกเพจเลยหรือว่าที่ ไลน์ แอด แอท พี เจ Motor นะครับยังไงก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแม้แต่ TikTok ของทางร้านเนาะก็จะเป็น PJ Motor ทั้งหมดเลย YouTube ก็ PJ Motor Channel นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามีความรู้ใหม่ๆ หรือว่าเก็บความรู้ดีๆนะครับ เดี๋ยวจะ มีเจ้าหน้าที่คอยทำคลิปให้เรื่อย ฝากให้ลูกค้าติดตามด้วยนะครับผม
ค่ะ
อย่า
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้นะครับ ขออีกหนึ่งคลิป